สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าทักทายยามเช้าจ้า มามื้อนี้ กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ลาบหมู ลาบหมู ผักพี่น้อง ผักสวนหนึ่ง เนาะมา พี่น้องจ้า มากินนำกัน แซ่บๆทักทายทั่วโลกเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ทักทายทั่วโลกจ้า ทางนี้ถนัดข้าว ข้าวสวยข้าวเจ้าเนาะลูกข้าวเจ้าศรีสะเกษเด้ อือ ผักกะเดา แซ่บๆ โหระพา อืม พี่น้องจ้า ขออนุญาตเด้อ คำใหญ่ๆ มาจ้า เสือ ลาบหมู หิวข้าว แซ่บๆ แซ่บๆนำกัน อืม ผักกะเดาอยู่นะพี่น้อง แซ่บคัก ยำผักกะเดา เหี่ยวแน่แล้ว พูดไปเลย ฝากกดไลค์